สวัสดีครับ กับผมนายอานนท์แผ่นเงินครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวขนิษฐา เชื้อสาวถีค่ะ
ครับและผมนายสมพงษ์ดีกลางครับ พวกเราเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับ ไปแข่งขันตอบปัญหากฎหมายครับ ระดับภาคก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งมาครับ แล้วก็ได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันต่อในระดับประเทศครับผม
ครับ ความรู้สึกนะครับที่ได้รับรางวัล ที่แรกก็ไม่คิดว่าจะ ได้ขนาดนี้ แต่ก็ พอได้มาแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจมากครับ ที่ได้สร้างชื่อเสียงให้มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย แล้วก็จะไปสร้างชื่อเสียงอีกต่อไปในระดับประเทศครับ
ค่ะ ความรู้สึกนะคะ ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะในสถาบันว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยของเรานะคะ ได้สร้างบุคคลที่มีความสามารถไม่ได้ด้อยไปกว่า มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงแห่งอื่นเลยค่ะ
ครับสำหรับความรู้สึกครับก็รู้สึกภาคภูมิใจครับที่ได้เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยครับที่ได้ไปสร้างชื่อเสียง นะครับในระดับภาคแล้วก็ จะได้ไปแข่งขันต่อในระดับประเทศครับผม ครับสำหรับในระหว่างการแข่งขันนะครับพวกเราก็ รู้สึก กดดันทั้งเครียดทั้งกดดันนะครับเพราะว่าการแข่งขันนั้นเป็นการตอบข้อต่อข้อครับเฉลยฟ้องคำถามนะครับ ก็
ตอนแรกไม่คิดว่าจะชนะเลยค่ะ เพราะว่าข้อหนึ่ง ก็ผิด ข้อสามข้อสี่ผิดติดกันจนถึงข้อเจ็ดเลยค่ะ แล้ว เหมือนเราคุยกันว่า ไม่คิดว่าจะชนะ ไม่คิดว่าจะเอาชนะแล้วเอา คือความสามารถจริงๆ ก็ พอถึง ตั้งแต่ข้อเจ็ดถึงข้อสิบสี่ก็ตอบถูกหมดค่ะ ผิดแค่ข้อสิบห้า
ก็ทำให้ได้รู้ว่าพวกเราได้ทำงานกันเป็นทีมมากขึ้น ยอมรับการตัดสินใจของแต่ละคน ยอมรับการตัดสินใจว่า คนนี้นะทำหน้าที่อ่านเรื่องนี้ ถ้าโจทย์ออกมาข้อนี้ ก็ต้องมอบหน้าที่ให้ คนนั้นตัดสินใจตอบ ถ้าผิดก็ไม่เป็นไรครับ พวกเราก็ให้กำลังใจกันครับ
ให้กำลังใจ คำถามนะครับก็ จะมีทั้งความจำแล้วก็การวิเคราะห์ ในเนื้อหาของกฎหมายครับ
ครับในตัวอย่างคำถามที่เขาถามนะครับ อย่างเช่น มีสามีภริยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
ครับ
มีลูกหนึ่งคน แต่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ครับ
อยู่มาวันหนึ่ง สามี ถูกรถชนถึงแก่ความตาย
ครับ
แล้วก็โจทย์ในทางกฎหมายถามว่า ใครจะสามารถฟ้องคดีเอาผิดกับ คนที่ชนสามีนั้นได้
นะครับซึ่งคำตอบเราก็วิเคราะห์กันนะครับว่า ใครระหว่างสามีเอ้ยระหว่างภริยา นะครับกับลูกที่เหลืออยู่เนี่ยใครมีอำนาจฟ้องนะครับ โดยปกติแล้วนะครับภริยาจะสามารถฟ้องคดีแทนสามีได้นั้นต้องเป็นภริยาที่ชอบด้วยกฎหมายคือจดทะเบียนสมรสกันนะครับ ส่วนลูก นะครับที่จะสามารถฟ้องได้ต้องบรรลุนิติภาวะนะครับ ในกรณีนี้นะครับภริยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันก็เลยไม่มีอำนาจฟ้องนะครับสำหรับ ลูกนะครับ ลูกอาศัยอำนาจ ลูกมีอำนาจฟ้องนะครับ เพราะว่า อาศัย เป็นผู้สืบสันดานโดยสายเลือดนะครับ แต่แปลว่าฟ้องเองไม่ได้ครับ เพราะยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ ก็เลย ให้แม่นะครับ ซึ่งเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมฟ้องแทนนะครับในคดีนี้ครับ
สรุปแล้วก็คือ แม่ ฟ้องแทนลูกได้นะครับ ครับสำหรับการเรียนนิติศาสตร์นะครับสำหรับผม จะ เวลานี่สำคัญมากครับ กับนิติศาสตร์ต้องแบ่งเวลาเป็น แบ่งเวลาอ่านหนังสือ เวลาเล่น เวลาเที่ยว เวลาออกกำลังกาย เวลาสำคัญมากครับ ตื่นเช้ามา ผมก็อ่านหนังสือครับ เข้าห้องน้ำก็อ่านหนังสือ แล้วก็ ไปเรียนตรงเวลาเข้าเรียนทุกวัน แล้วก็เวลาเรียนนี่สำคัญมากครับ ถ้าคนขี้เกียจอ่านหนังสือนี่ แนะนำว่าต้องเข้าเรียนทุกชั่วโมง เพราะว่า ขาดเรียนคาบหนึ่ง เราต้องกลับไปอ่านหนังสือเป็นสิบยี่สิบหน้า ถึงจะทัน แต่ว่าถ้าเข้าเรียนแล้ว เราไม่ต้องอ่านก็ได้ แค่ทบทวนก็จำได้แล้ว แล้วก็เลิกไป ตอนเย็นก็ออกกำลังกาย แล้วก็ตอนกินข้าว อาบน้ำก่อนนอนก็อ่านหนังสือท่องประมวล จะทำอย่างนี้ทุกวันเป็นประจำครับ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะก็คือตื่นเช้ามาก็ ตื่นตั้งตีห้าค่ะอ่านหนังสือจนถึงโมงหนึ่งแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวมาเรียนค่ะก็คือ ต้องตั้งใจเรียนทุกคาบนะคะแล้วก็จด เลคเชอร์สำคัญที่อาจารย์สอนค่ะแล้วก็กลับไปที่ห้องก็ไปทบทวนค่ะทบทวน ก็ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะแล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ
ครับสำหรับผมนะครับสำหรับ ในการเรียนนะครับผมก็ ผมก็จะเน้นในการเข้าเรียนนะครับทุกคาบแล้วก็ เรียนให้เข้าใจนะครับ ส่วนการอ่านหนังสือนั้นผมก็จะแบ่งเวลาอ่านในช่วงเย็นนะครับก่อนนอน สำหรับการสอบนะครับผมก็จะ ผมมักจะไปทบทวนก่อนสอบนะครับในห้องน้ำนะครับก่อนก่อนที่จะสอบนะครับทุกทุกครั้งที่ก่อนสอบเลยครับ ครับ ครับ ก็อยากจะฝากไปถึงน้องๆที่เรียนสาขาวิชานิติศาสตร์นะครับ หรือว่าน้องๆที่สนใจนะครับ อยากจะทำงานด้านกฎหมาย หรือว่าสอบเป็นทนายความผู้พิพากษาหรืออัยการนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้มาเรียนที่สาขาวิชานิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับ ซึ่งในสาขาวิชานิติศาสตร์นั้นนะครับ นอกจากจะมีอาจารย์ประจำสาขาวิชานิติศาสตร์นะครับ ที่สอน แล้วเรายังได้รับเกียรติจากท่านผู้พิพากท่านผู้พิพากษาศาลจังหวัดเลย และและพนักงานอัยการนะครับ ได้มาให้ความรู้หรือว่าสอนในวิชากฎหมาย และประสบการณ์การทำงานด้านกฎหมาย ให้กับสาขาวิชานิติศาสตร์ของเราด้วยครับ
ค่ะ ผู้ที่สนใจที่จะเรียนสาขาวิชานิติศาสตร์นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่าการเรียนนิติศาสตร์ไม่ได้มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันค่ะ ทุกคนเริ่มนับหนึ่งใหม่พร้อมกันค่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ คือการท่องจำ ตัวบทกฎหมายค่ะ แล้วก็รู้หลักคำอธิบายของ กฎหมายนั้นนะคะ แล้วก็จะทำให้เรา สามารถเขียนตอบข้อสอบได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ครับสำหรับสำหรับชาวจังหวัดเลยของเรา จงภูมิใจนะครับว่า มีมหาวิทยาลัยดีๆ อยู่ใกล้บ้าน สำหรับจบนิติศาสตร์ไปแล้วเราสามารถที่ไปสอบ ใบอนุญาตว่าความได้ เพราะว่ามี สภาทนายความรับรองมาแล้ว หรือว่าใครอยากจะเป็นปลัด อบตปลัดอำเภอเราก็สามารถสอบได้ หรือว่าอยากจะเป็นนิติกร สำหรับหน่วยงานอื่นๆ เพื่อช่วยเหลือ หน่วยงาน ในด้านกฎหมายครับ หรือว่า อยากจะต่อเนเพื่อไปสอบ พนักงานอัยการ หรือว่า ผู้พิพากษาเราก็สามารถ สอบได้ครับ เพราะว่าเรามี ได้รับการรับรองจากเนติบัณฑิตยสภาแล้วครับ จึงฝากไว้ครับ นิติศาสตร์ราชภัฏเลยครับ ขอบคุณครับ